คำสอนเรื่องอะไร ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนมากที่สุด ที่ปรากฏอยู่ในรูปของพระพุทธวจนะ เรื่องนี้ก็ตอบตามพระพุทธภาษิตอีกว่า เรื่องขันธ์ห้า ไม่เที่ยงและเป็นอนัตตา ขันธ์ห้านี้คือคนเราคนหนึ่งแบ่งออกเป็นห้าส่วน ส่วนร่างกายเรียกว่า รูป ส่วนความรู้สึก อารมณ์สุขทุกข์ เรียกว่า เวทนา ความจำ หรือสติ สมปฤดีนี้ เรียกว่า สัญญา ความคิดนึก เรียกว่า สังขาร จิตที่รู้สิ่งนั้น สิ่งนี้ได้ ทางตา ทางหู ทางจมูก นี้เรียกว่า วิญญาณ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณห้า อย่างนี้เรียกว่า ขันธ์ห้า ขันธ์ห้านี้ ไม่เที่ยง และเป็นอนัตตา นี้เรียกว่า พหุลานุสาสนี คือเรื่องที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนมากที่สุด ว่าขันธ์ห้านี้ ไม่เที่ยง คือไหลเรื่อย เปลี่ยนแปลงเรื่อย และเป็นอนัตตา คือใครจะเข้าไปยึดถือว่าเป็นตัวเราหรือเป็นของเรานั้น ไม่ได้ เพราะมันไหลไปเรื่อย เป็นพระบาลี พระบาลีไตรปิฎก จูลสัจจกสูตร มัชฌิมนิกาย รู้กันดีทั่วไปในหมู่ชาววัด สรุปอีกทีหนึ่งก็ว่า ทรงสั่งสอนเรื่อง สิ่งทั้งปวงไม่เที่ยง และ จะถือว่าตัวเราหรือของเรานั้น ไม่ได้ จำใจความนั้นๆว่า พระพุทธเจ้า สอนมากที่สุดในเรื่องว่า สิ่งทั้งปวงนั้น ไม่เที่ยง และ ถือว่าเป็นตัวเรา หรือของเรา ไม่ได้ พุทธทาสภิกขุ ที่มา ธรรมบรรยายหัวข้อเรื่อง พระพุทธเจ้าสอนอะไร หลักธรรมสำหรับนักศึกษา และปัญญาชน ที่มา เพจเฟซบุ๊ก พุทธธรรมพุทธทาสภิกขุ โดย ทอจุดสอจุด ปัญญา วุฒโธ